ก็รู้สึกดีดีใจแทนแทนชาวบ้านนะนะว่าว่าเออมาช่วยฟื้นฟูโรงสีมาช่วยทำกิจกรรมต่างๆให้กับชุมชนก็เป็นประโยชน์ให้กับชุมชน
ครับ
ดีมาก
และโรงสีนี่ดีขึ้นไหมครับ
ดีขึ้นครับ ดีขึ้น เพราะว่าเมื่อก่อนจากน้ำลดไปนี่มัน น้ำลดใหม่ๆมันใช้การไม่ได้ ก็ได้พวกพวกนักศึกษามามาช่วยกันดูแลจุดนี้ ก็ก็ดีมาก
ครับ
ช่วยมาฟื้นฟู แล้วเหมือนมานะให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นระบบขึ้นอะไรขึ้นอย่างนี้ไง เมื่อก่อนก็คือทำกันง่ายๆอะไรจดกันเฉยๆนี่มันดูมันเป็นระเบียบขึ้นเยอะ
สะตือเอนหมู่ที่หนึ่งนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าดีใจที่น้องๆจากมหาลัยธรรมศาสตร์มาช่วยฟื้นฟูหลังจากที่เราประสบกับปัญหา มหาอุทกภัยเมื่อปลายปีห้าสี่นะคะ นี่พวกเราก็แบบมันเหมือนกับว่าชีวิตของเราเนี่ยมันสิ้นหวังหมดแล้วหมดแล้วอะ อะไรต่ออะไร ทรัพย์สิน ไรนาสวนเราเนี่ยหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็มองไปที่โรงสีเนี่ยมันก็เหมือนว่ามันหมดแล้วอะ ทีนี้ก็ เมื่อน้องจากมหาลัยธรรมศาสตร์เข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นการจุดประกาย มันเหมือนกับชีวิตเราเนี่ยมีความหวังขึ้นมาละ แล้วน้องๆเขาก็น่ารักทุกคนแบบว่าช่วย มาสร้างให้โรงสีของเรามีชีวิตชีวา แล้วก็เอาเทคโนโลยีแบบใหม่ๆมาซึ่ง คนรุ่นเราเนี่ยมันไม่ทำไม่เป็นน่ะ คุณในความหวังดีความปรารถนาดีแล้วก็ สังเกตจากที่เขาทำงานเนี่ย ทำงานด้วยความมุ่งมั่นจริงใจแล้วก็ตั้งใจทำงานเป็นทีม เพราะนั้นก็ต้องขอบคุณ อย่างมากเลย
ต้องขอขอบคุณชาวบ้านนะคะ ที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีและ ไอ บี เอ็ม ที ที่ทำให้เกิดโครงการดีๆอย่างนี้ขึ้น เพื่อนๆทุกคนด้วยที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันจนถึงจุดนี้ แม้ว่าหนึ่งเทอมเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยาวนานแต่ว่ามันก็ผ่านไปเร็วมาก เพราะเราได้ทำสิ่งที่เราสนุกแล้วก็มีความสุขกันละครั้งหนึ่งนะสะตือเอน